สวัสดีครับนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม ROX เหมือนเดิมนะครับ แล้วอยู่กับผม FOMU วันนี้นะครับผมมาทำคลิป นะครับไขข้อข้องใจ ระหว่างการ์ดบัวแดงนะครับกับการ์ดบิ๊กฟูด อันไหนทำ damage ได้แรงที่สุดสำหรับพระ นะครับ แล้วก็ จะมาดูกันว่าไอ้ damage ไอ้ไม่ใช่ไอ้ MATK 6% ของวัวเนี่ยจะเพิ่มความแรงในการ heal เนี่ยมากน้อยขนาดไหน และสุดท้ายนะครับ ก็ จะดูว่าไอ้การ์ด Bigfoot เนี่ยไอ้ Holy Enchantment เนี่ย 10% เนี่ยจะเพิ่มความแรงของ heal หรือไม่ นะครับ เดี๋ยวจะเริ่มอันแรกก่อนเลย นะครับผม โอเค สักครู่นะครับ โอเคนะครับ เริ่มด้วย เลือกมอนนะครับ ก็ตัวเดิมเลย Goting นะครับ ผมก็จะ buff ให้เต็มที่ นะครับ โดย ผมจะ heal แบบไม่ใส่ก่อนนะ เป็น High Heal นะครับ แบบไม่ใส่ นะครับ19นะครับ19เท่าไหร่นะ19580ครับ ไม่มีวัว heal 19580นะครับ แล้วถ้าผมจะใส่วัวเข้าไป นะครับ โอเคซึ่งการ์ดอีกใบหนึ่งเป็นไซเวนเดอร์นะครับ ซึ่งจะไม่มีผลต่อการ heal อยู่แล้วนะครับ เท่าไหร่2121 20121นะครับ heal วัว20121นะครับ ก็แรงขึ้นมาประมาณ600ถึงหรือเปล่าไม่ถึงนะครับแปลว่าเพิ่มขึ้นมานิดเดียวนะครับ น้อยนิดมากสำหรับ High Heal นะครับ เอาแค่ High Heal ก็พอเนาะวันนี้ งั้นเดี๋ยวจะลอง damage กันเลยนะครับว่าไอ้ damage จาก วัวนะครับกับหมีเนี่ยอันไหนจะแรงกว่ากันนะครับ ผมจะ โอเค91328นะครับ วัว9 91328นะครับ โอเค นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปลอง หมีนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถอดการ์ดก่อนสักครู่หนึ่ง โอเค กลับมาแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เลิกมอนก่อน นะครับ โอเค นะ ผมจะ buff ก่อน แล้วเดี๋ยวดูว่า การ์ดบิ๊กฟูดเนี่ยช่วยในการ heal หรือเปล่านะครับ ผมใส่มาแล้วเป็นบิ๊กฟูดที่อันนี้นะครับบิ๊กฟูด เดี๋ยวเราเปิดดูก่อนว่า heal แบบไม่มีวัวเท่าไหร่นะครับ heal แบบมีวัวเท่าไหร่และลองแบบ เป็นบิ๊กฟูดว่าจะ heal แรงขึ้นไหม1950นะครับ แสดงว่าตัว ไอ้บิ๊กฟูดเนี่ยไม่มีผลต่อความแรงในการ heal นะครับเท่ากับไม่มีวัวเลยนะเบากว่ามีวัวนะครับแสดงว่า ไอ้บิ๊กฟูดเนี่ยไม่มีผลนะครับต่อการ heal โอเคนะ งั้นเดี๋ยวเราจะไปดูว่าไอ้ damage ของไอ้เนี่ย จะแรงกว่าหรือเบากว่าของวัวนะครับ โอเคผมจะ turn เลยนะ 97000 โอเคนะครับ damage บิ๊กฟูดนะครับ หมี หมีแล้วกัน หมีแดง นะครับเท่าไหร่นะ หมีแดง 97000 นะครับ 970004 ก็ damage ต่างกันได้ชัดแล้วเห็นอย่าง ชัดเจนเลยนะครับต่างกันถึง 8,000 เลยนะสำหรับใครที่จะเอาไปเป็น damage และผมก็เชื่อว่าทุกคนก็อยากได้ damage อยู่แล้วนะครับการที่ไปใส่วัวนะครับ ก็คือ ใส่วัวเนี่ย 91,000 ใส่หมีแดง 97,000 นะครับ ก็ แนะนำนะครับอันนี้คือแนะนำให้ไปใส่หมีจะดีกว่า นะครับ แล้วก็ใครที่บอกว่าเอ้ยใส่วัวมันฮิวแรงกว่าหมีนะ ฮิวแรงกว่าแบบ600อ่ะคือใส่หมีแดงฮิวเท่ากับไม่ได้ใส่วัวเนอะก็คือ 19580 แต่ใส่วัวและฮิวประมาณเนี่ยคือมันต่างกันนิดเดียวมากนะครับต่างกันนิดเดียวนะครับใครจะทำ damage แนะนำนะครับใส่หมีแดงดีกว่าแน่นอนทุกกรณีสำหรับ damage นะครับไม่ใช่ฮิวนะก็ ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็กดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็ Comment พูดคุยกันใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อน สวัสดีครับ